Redmi Pad 2 มาแกะกล่องกันครับ รุ่นนี้เป็นแท็บเล็ตขนาดกลางนะครับ จอ 11 นิ้วเทียบให้ดูกับแท็บเล็ต 8 นิ้ว ต่างกันประมาณนี้ หน้าจอเป็น LCD สีติดชมพูนิดนึง แต่ว่าคมชัดระดับ 2K เลยนะครับ รายละเอียดดี แล้วก็ยังมี refresh rate 90 Hz มีความไหลลื่นเวลาไถทำความสว่างสูงสุด 600 nit ครับ จอเนี่ยรองรับปากกา Redmi Smart Pen ด้วยนะ แต่ว่าต้องไปซื้อเพิ่มประมาณ 2,000 บาท ลำโพง 4 ตัวเนี่ยเสียงโอเคนะครับ ดังแล้วก็มีเบสนิดหน่อยลองฟังกันดูก่อน ด้านข้างมีช่องนี้ครับ คือเอาไว้ใส่ micro SD card เพิ่มความจุได้ถึง2เทราไบต์แต่ว่าไม่มีให้ใส่ซิมนะครับ รุ่นนี้ไม่รองรับ ส่วนด้านล่างก็มีรูหูฟัง 3.5 ด้วย กล้องหลังตัวเดียว 8 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอได้ 1080p 30 fps ชิปข้างในใช้ Helio G100 Ultra นะครับ ความแรง AnTuTu 420,000 ก็คือใช้งานทั่วไปได้ไม่ติดครับ ถ้าเล่นเกมก็เป็นกราฟิกแบบเริ่มต้นเนาะ ระบบใช้เป็น HyperOS 2 บน Android 15 ครับ มากับแบตเตอรี่ 9,000 มิลลิแอมใช้ได้นานเลย ในกล่องให้หัวชาร์จ 18 วัตต์พร้อมกับสายชาร์จมาด้วย แต่ว่าน่าจะชาร์จนานหน่อยเพราะว่าแบตใหญ่มาก ความจุเดียว6บวก128 กิกะไบต์ราคา 5,999 บาท เพื่อนๆว่าไงครับ น่าโดนไหมรุ่นนี้